I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be strong, I try to make you work, but I've been feeling too numb. Skies are beating on me, why'd you leave me lonely? Feeling white and stony, now I'm stuck here wondering where I ever went wrong. How could I be strong and fighting for your love? I can wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running just to find a way to you. Till then.
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok มาแพ็คของจีบลูกค้ากันค่ะ เลือกใช้กล่องที่สวยงาม แข็งแรงทนทาน แล้วก็เลือกสกอตเทปสวยๆให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าประทับใจ ใส่ของแถมลงไปนิดหน่อยแต่เอ๊ะ จะน้อยกว่าร้านนั้นหรือเปล่านะ โอเคค่ะ แถมอีก แถมอีก ใส่อีก ใส่อีก ใส่เข้าไปอีก
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok มาใช้เสียงนี้จีบลูกค้ากันค่ะ มาลองใช้เสียงนี้ทำวิดีโอแพ็คของให้ลูกค้าสนใจกัน ให้ลูกค้าเห็นถึงความใส่ใจของร้านค้า กว่าจะส่งได้หนึ่งออเดอร์เราพิถีพิถันกันสุดๆ อยากให้ลูกค้าเปิดพัสดุมาแล้วประทับใจ หวังว่าจะชอบกันนะคะ
I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be strong, I try to make you work, but I've been feeling too numb. Skies are beating on me, why'd you leave me lonely? Feeling white and stony, now I'm stuck here wondering.
사랑해 널 보는 날이면 둘만 만나는 아닌데도 너에게만 잘 보이려고 막 그래 난 그래. I love you 사랑해요. 널 보는 날이면 둘만 만나는 날이 아닌데도 막 설레고 그런다니깐요. I love you, I love you, I love you.
สวัสดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปแพ็คของมานานแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาแพ็คของให้ดูกันนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ สั่งของมาแบบออเดอร์จุกมากเลยนะคะ ทุกคนเรามาแพ็คกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะเป็น cleansing นมแพะ 1 ขวดนะคะ 1 ขวดใช้ได้เดือนกว่าๆเลยนะคะ ทุกคนใช้ทั้งเช้าและก็เย็นนะคะ แล้วก็เป็นครีมเพียว 2 กระปุก ยาสีฟันแฮวอน1หลอดนะคะ ของแถมก็จะแถมให้เป็น tester น้ำหอมนะคะ แล้วก็ยางรัดผมนะคะ แล้วก็มีอายแชโดว์แถมให้ด้วยนะคะ กับที่มาร์กหน้าไปอีก1แผ่นนะคะ ของแถมแบบจุกๆกันไปเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนกันนะคะ แล้วก็ลูกค้าขอให้อัดคลิปลง TikTok นะคะ จัดให้แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแพ็คของให้ลูกค้ากันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นกล่องใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะก็ติดเทปไปเลย2ชั้นนะคะเพื่อความหนาแน่นของกล่องเรานะ แล้วก็อย่าลืมใส่กันกระแทกลงไปเยอะๆเลยนะ แล้วก็ฉีดน้ำหอมลงไปด้วย เซตนี้นะคะก็จะเป็นมาร์กหน้าสมุนไพรลดสิวนะคะ สบู่ไพเย็นลดสิวนะคะ ก็มาขามลดรอยนะนี่ คู่มือการใช้งานก็แถมให้ถ้วยมาร์กก็แถมให้นะคะ แล้วก็แถมไม้พายให้อีก แถมกระจก แถมที่แปะผม แถมยางรัดผมให้อีกนะคะ ของแถมเซตนี้นะคะ 7 อย่างไปเลยจุกๆ แล้วก็ใส่กันกระแทกใส่การ์ดขอบคุณค่ะ แล้วก็แพ็คปิดกล่องเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสรรพคุณเซตนี้คือดีมากนะ ช่วยลดสิวลดรอยหน้าใสสายออร์แกนิกนะคะ สายสมุนไพรต้องลองนะ มีติดป้ายร้านนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ขอบคุณจ้า แล้วก็มาเป็นชื่อที่อยู่ลูกค้ากันค่ะ คือเซตนี้เราส่งให้ฟรีของแถม 7 อย่างเลยนะทุกคน คือลดมาก